สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่กำลังติดตามชมช่อง Rose London นะคะทาง YouTube นะแล้วก็ทาง Facebook นะคะวันนี้ค่ะเพิ่งกลับมาจากทำงานนะคะแล้วก็ได้รับ parcel นะคะรถไป CFR ร้านนะคะขายของจิปาถะนะคะในเกาะ DUK นะคะร้านนี้นะคะเป็นร้านของน้องเก๋นะชื่อว่าร้านสินค้าไทยในอังกฤษ และยุโรปนะคะนะเคย CF ร้านนางไปแล้วนะคะร้านนางนี่ก็จะขายของราคาน่ารักนะคะ bargain นะพูดได้เลยว่าอาจจะถูกกว่าร้านอื่นนะแล้วก็ส่งของไวหลังจากโอนตังไปนี่แบบว่าของไม่เกิน2 วันได้แล้วนะคะมาถึงหน้าบ้านนะครั้งนี้เราก็ไป CF นะคะเป็นมัสคาร่าตัวนี้นะคะ มาทั้งหมด3ตัวนะคะมัสคาร่า3กล่องเนี่ยนะคะ มัสคาร่ายี่ห้อเนี้ยใช้ดีแล้วก็ถูกรถบอกเลยนะว่าร้านน้องเก๋ขาย กล่องละ3 ปอนด์นะคะคือว่าเวลาโดนน้ำเนี่ยมันจะไม่เป็นหมีแพนด้ามันจะหลุดออกมาแบบว่าเป็นเส้นๆนะเวลาเราล้างออกเนี่ยไม่ต้องใช้แบบว่า น้ำยาเช็ด ลูกตาหรือว่าอะไรอย่างนี้เลยนะ คือใช้สบู่ล้างหน้าธรรมดานะคะแล้วก็ ใช้น้ำอุ่นเนี่ยล้าง มัสคาร่าตัวเนี้ยนะมันก็จะแบบว่าออกเป็นเส้นใยไหมอันเนี้ยนะคะนะแล้วก็หัวแปรงเนี่ยเล็กนะคะเวลาหัวแปรงเล็กมันจะดีทำ ต่อ เส้น นะคะอายลาชของเราคือว่ามันจะช้อนชัยเข้าไปในตวัดขึ้นนะทำให้ดูงอนยาวนะคะเรียงตัวกันสวยนะอันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ลีด้า coconut oil แคปซูลอัดเม็ดนะตัวนี้นี่เรากินมานะเรารู้สึกว่า อันนี้นะคะมันช่วยให้อิ่มไวแล้วก็ระบบเผาผลาญดีขึ้นนะ ตัวนี้นี่ เขาอาจจะกินวันละ2 เม็ดแต่เรากินเม็ดหนึ่งก่อนนอนนะ อาการแล้วก็มันก็ดีขึ้นนะคะนะก็คือว่ายังไงมันช่วยระบบเผาผลาญแล้วก็ทำให้เราเนี่ย นอนหลับสบายแล้วก็คือว่าอิ่มเร็วนะ อันนี้ร้านน้องก็ขายในราคาดีงามนะคะร้านน้องเก๋นะแล้วนี้เราก็ซื้อ นะคะน้ำยาปูนะคะนะยี่ห้อบองนัวนะคะนะไป CF มาทั้งหมดนี่ อันนี้ไป CF มา4ห่อนะคะนะเพราะว่าเวลาเราเอามาทำ พวกน้ำยาขนมจีนเนี่ยเราใช้ตัวนี้นี่เอาไปต้มนะคะกับพวก เนื้อไก่นะแล้วก็มาทานกับพวกผักแก้มอย่างแตงกวานะคะมะเขืออะไรอย่างนี้แล้วก็หน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยนะตัวนี้เคยกินแล้วอร่อยมากนะคะนะก็เลยสั่ง ร้านน้องเก๋เอามาด้วยนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็น นะคะ เป็นผงพะโล้แหละนะ เดี๋ยวจะเอามาทำให้ลูกๆทานแล้วก็มาให้แฟนทานนะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยCF มาแค่ หนึ่งซองนะ ลองมาชิมดูว่ามันอร่อยหรือเปล่า ปรากฏว่าทำไปให้ลูกให้ผัวทานนี่ก็คือว่าทานหมด นะคะ เด็กๆชอบนะ ทานกับข้าวอันนี้นะคะ ก็เป็นผงพะโล้ ถึงจะเขาจะเขียนว่าหมูสามชั้น แต่ว่าเวลารถเอามาทำเองอ่ะเราไม่กินหมูไม่กินเนื้อแดงเราก็จะใช้เป็นไก่เนาะ นะคะ ใช้เป็นไก่พะโล้นะคะ ตัวนี้นี่ลูกๆชอบมากก็เลยต้อง CF มาเพิ่มค่ะ เราต้องขอขอบคุณนะคะ น้องเก๋นะที่รีบ ส่งของนะคะ หลังจากโอนตังไป CF เสร็จนี่โอ้โหของมาไวนะคะนะ ไม่เกิน2 วันนะ ของมาถึงหน้าบ้านแล้ว ได้รับของครบทุกอย่างแล้วนะคะนะ ขอขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วถ้า สินค้าหมดแล้ว เดี๋ยวจะไป repeat order อีกนะคะนะ วันนี้ขอจากลากันไปเพียงแค่นี้ค่ะ ครั้งหน้าเราจะไป CF อะไร เพื่อนๆอย่าลืมมาติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังติดตามชมช่อง Rose London นะคะทาง YouTube นะ แล้วก็ทาง Facebook นะคะ วันนี้ค่ะ หลังเลิกงานกลับมานะรถก็ได้รับ parcel นะคะ เป็นหอยดองแม่กลองเจ้าอร่อยที่สุดตั้งแต่กินมาในเกาะ the UK นะ ราคาแอบแรงแต่ว่าขวดหนึ่งนี่ 500 กรัมนะคะนะ มันก็คุ้มแล้วก็คือหอยตัวใหญ่นะรถไป CF มาจากร้านน้องเปรี้ยวนะคะ CF ยี่ห้อนี้มาประมาณ 3-4 คนแล้วนะ แล้วก็พอของหมดแล้วก็จะไป repeat order นะคะนะ อันเนี้ยเอามาทำ ส้มตำทานได้แล้วก็ทำยำขนมจีนนะคะ หอยดองซึ่งรถสั่งมาทั้งหมด 4 ขวดนะ น้องเปรี้ยวส่งของไวมากนะคะนะ อันนี้ก็แกะกินไปแล้ว นะคะ ต้มขนมจีนกินแล้วก็เอามาทำยำเนอะแล้วก็ใส่ผักแก้มพวก แตงกวาอะไรเงี้ยจบเลยนะคะ เพราะว่าลดทานอาหารไม่เยอะเนอะมื้อเย็นก็คือไม่ค่อยเยอะเนี่ยทานอย่างนี้นะคะ ก็จบเลยเนอะ อันนี้สั่งมา 4 ขวดนะคะนะ ต้องขอขอบคุณน้องเปรี้ยวนะ ที่รีบส่งหอยดองแม่กลองยี่ห้อนี้อร่อยมากนะคะนะ สั่งปุ๊บเนี่ยไม่เกิน2 วันถึงหน้าบ้านแล้วนะคะนะ แล้วครั้งหน้าเนี่ยถ้ารถเห็นนะคะ น้องเปรี้ยวขายอะไรแล้วรถสนใจเดี๋ยวจะเข้าไป CF ใหม่ค่ะ ขอฝากร้านน้องเปรี้ยวให้เพื่อนๆนะตามไปกดแอดเป็นเพื่อนนะคะ น้องขายผักขายพวก เครื่องปรุง นะคะ จากเมืองไทยนะ แล้วก็ขายพวกแบบว่า พริกแกงจากไทยนะคะนะลองเข้าไปดูนะว่าน้องขายอะไรบ้างนะคะ น้องคือส่งของแบบไวมากนะคะ โอนตังปุ๊บส่งของไวเลยนะคะนะ ไม่มีการส่งคลิปนะ ส่งจริงอะไรจริงแล้วก็คือน้องเปรี้ยวเนี่ยเป็นแม่ค้าที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะนะ ถ้าเกิดว่าของเสียอะไรกลางทางเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นแล้วเนาะตอนสั่งครั้งแรกกับน้องเปรี้ยวเนี่ย น้อยหนามันมาถึงแล้วมันเน่ารถ ถ่ายคลิปไปให้น้องเปรี้ยวดูน้องเปรี้ยวเขาแบบว่ารีบคืนเงินนะเพราะว่าเขาคงเคลมสินค้าได้อะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ขอจากลากันไปก่อนค่ะใครสนใจนะคะ พวก ผักนะคะนะ แล้วก็เครื่องปรุงอะไรต่างๆ อย่าลืมไป CF ที่ร้านน้องเปรี้ยวค่ะวันนี้ขอจากลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ก็เธอน่ารัก เธอน่ารัก เธอน่ารักจนใจวายหวั่น เธอน่ารัก เธอน่ารัก เธอน่ารักจนเกินห้ามใจ นี่คือเหตุผลดีๆ ที่ฉันชอบเธอก็